พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2564 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังแรง ที่ได้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย ขณะนี้มีกำลังอ่อนลง แต่ยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น โดยจะมีฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะนี้ สำหรับคลื่นลมในบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย จะมีกำลังปานกลาง แต่ยังคงทำให้ทะเลอันดามันมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนบน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร อ่าวไทยตอนล่าง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้ชาวเรือในบริเวณอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และชาวเรือในบริเวณทะเลอันดามันควรงดการเดินเรือในช่วงระยะนี้ไว้ด้วยนะครับ และสำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็ก ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลาง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน สุโขทัย ตาก และกำแพงเพชร โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี และชัยภูมิ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานี นครสวรรค์ ราชบุรี และกาญจนบุรี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 13 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาถึง 37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 34 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 12 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20 ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 15 ถึง 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ 31 พฤษภาคม ปี 2564 เวลา 5 นาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ